ค่ะทุกคนเช้านี้ก็เหมือนเคยค่ะ มายามลอบค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้อะไรค่ะ จะมีอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดกัน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน ลุ้น มีตัวอะไรดำๆไหม ฮะไหน
<laughs>
โอ้โอ้
เฮ้ยเอาเอาเอาไปแล้ว
ทุกคนโอ้ยไปเลยกบท่านผู้ชม
เอ้า
มันยังไม่เข้าลูก
มันเข่าแล้ว มันออกแรงใด
นั่นไงดูรูมันจะอุ้ยยังอีกตัวหนึ่งอีก ปาดนี่มันมีสองตัวลูกเห็นดิตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
เอ้า
ตัวนั้นอยู่ตรงนั้นลูก อยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงงามันน่ะ โอ้ยม่อนเลย ออกไป
โอ้ย เสียดายเด้
โอ้ยตัวมันเลอะนะกระโดดไปตัวนี้เหลือตัวเล็ก <laughs> มีกบทุกคน กบกับปู แต่ปลาไม่มี ไปไหนแล้วล่ะ
มันเดหมดอยู่นี่
โอ้ตัวใหญ่อ๋อมันอยู่ข้างนอกลูก อยู่ตรงนอกงาตรงนั้นน่ะ
เห็นบ่ <laughs> เน้นก็มาเข้าอีก
นี่เห็นไหมทุกคน <laughs>
อืม
กบ กบกระโดด
เอ้า
ตัวหนึ่งกระโดดออกไป เอาไปปล่อยไหมน่ะตัวนั้นน่ะ เอาดึก
ตืมก็ตัวนั้น เดี๋ยวตัวนั้นก็มา เอาพวกปูไว้ในนี่ละ
เออ ดู
มันหลอกกบมา
ดูช็อตเด็ด ปลามันลงหมดแล้วเหลือแต่
โอ้
ปูกับกบนะ ทุกคน <laughs> ตัวใหญ่กว่านี้กระโดดออก <laughs> หายหลังให้ดูหลังหน่อยดู โอ้ โอเคค่ะ วันนี้ก็หมานเหมือนเดิมนะคะทุกคน ยังอีกรอบหลังนึง เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังนั้นกันค่ะ